เนี่ยแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบความจริงนะ FC ไม่ชอบพูดความจริง มันก็เลยความน่าเชื่อถือมันเลยไม่มีไง ถ้าคนเราพูดแต่ความจริงเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย แล้วมันก็ลงตัวแล้วมันก็เปรียบเสมือนเป็นจิ๊กซอว์นะมันต่อกันได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเพราะอะไรมันก็เป็นความจริงมันถึงต่อกันได้ถ้าผิดเพี้ยนถ้าคุณโกหกปุ๊บเนี่ยมันต่อกันไม่ได้เลยมันฟังเป็นแล้วเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นอย่างนั้น FC ส่วนมากแหละ คนที่เขากระทำความผิดเขาจะไม่ชอบเขาจะไม่ชอบความจริงเขาจะไม่พูดเรื่องความจริง เขาจะพูดแต่เรื่องความเท็จ แล้วมันจะน่าเชื่อถือไหมล่ะความเท็จมันก็ไม่น่าเชื่อถือไงที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่า พูดไม่จริงไง ใช่ไหม พอพูดไม่จริงเนี่ยฟังแล้วมันออก คือมันไม่มีเหตุผลอะฟังแล้วเหตุผลมันไม่เพียงพอ ความน่าเชื่อถือมันก็เลยมีน้อยมากน้อยจริงๆ แต่พอพูดความจริงปุ๊บ มันเราก็ฟังแล้วมันประมวลภาพออกมาไงว่ามันคล้องจองมันใช่มันถูกต้องถ้าคุณบอกว่า มันผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ยอมรับไปมันก็จบไงมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ก็ว่ากันไปตามกระบวนการก็จบแค่นั้น แต่ถ้าบิดเบือนปุ๊บเนี่ยโอ้โหไปเลย FC นะมันมองเห็นไงมันชัดเจนแล้วชาวบ้านเขาก็มองออก FC คนฟังคนดูเนี่ยเขาไม่ได้โง่นะเขาก็คิดตึกตองเอาได้ถูกไหมนะเขาก็คิดเป็นคิดเองเป็น ไม่ต้องไปบอกเขาแล้วว่าคิดยังไง ให้เชื่อเขาเลยมันเขาไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะ เขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณพูดความจริงเนี่ยเพราะว่าเหตุผลมันไม่เพียงพอถ้าเหตุผลเพียงพอมันโอเคเข้าใจได้ทุกอย่างอะแหละเข้าใจง่าย ก็แปลกเนาะ แอดว่า มันก็เกิน ถ้าคนเรา เขาไม่ยอมรับหรอกว่าเขาทำผิดคนกระทำความผิดเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับตัวเองหรอก <coughs> ใช่ไหม เขาจะไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง ไม่แมนอ่ะพูดง่ายๆไม่แมนไม่ยอมรับ ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดเนี่ย จะเอาหาคนอื่นแล้วล่ะ มาเป็นเกาะ พยายามดึงคนนั้นเข้ามาดึงคนนี้เข้ามาให้เป็นเกราะคุ้มกัน ถึงจะเป็นเกราะคุ้มกันไม่ได้ อย่างน้อยก็ ลดแรงปะทะได้หน่อยแล้ววะ <laughs> ลดแรงปะทะก็คือให้ปะทะคนข้างหน้าก่อน แล้วค่อยมากระทบเขาเนี่ยให้มันเบาลงที่สุด ไม่ใช่ว่ากระทบโดยตรงๆเลยมันคงจะรับไม่ไหวมันหนัก เขากลัวเป็นแบบนั้น เขาถึงหาแนวร่วมไง FC หาแนวร่วม มันก็ลำบากเหมือนกันนะ FC นะ ยากเหมือนกัน นี่แหละ ก็ คิดเดี๋ยวสัปดาห์นี้แหละ FC นะอาทิตย์นี้แหละ แอดว่า อย่างน้อยๆก็ น่าจะรู้เรื่องแหละว่ามีความคืบหน้าไหม ดูจากตรงนี้นะครับน่าจะมีความคืบหน้าแน่นอน ถ้าระบบลงมาแบบหลายหน่วยงานเนี่ย เป็นไปได้ เยอะๆเลยล่ะ แต่ถ้าระบบใหญ่ลงมานะ อาจจะได้ไปถ่ายทำนะ FC นะ <laughs> ไม่เหมือนครั้งก่อนน่ะซึ่งเขาไม่ให้ใกล้เลย เหรอ คอมเมนต์ ออกเบาะอะไรนะเบื่อนางจังเหรอใครอ่ะ นะ เขาบอกว่านะ ก็ เดี๋ยวก็ดูเอาเองดีกว่าแอดว่าเดี๋ยวก็ดูเขาเองดีกว่า แต่ว่างานเนี้ย ถ้าเกิดหน่วยงาน หน่วยงานใหญ่มาเนี่ยเราก็จะได้อยู่ในพื้นที่ด้วย จะได้คุกคีจะได้อยู่ในพื้นที่ด้วย ถ้ามาแบบเก่าเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ได้ไปใกล้เลยนะ FC นะ <laughs> ได้แต่มองห่างๆนะมองห่างๆเวลาเขาจะคุยกันก็นู่นไปคุยกันในห้องกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนู่นนะ เราก็เลยไม่รู้แล้วเขาคุยอะไรกัน ถูกไหม เลยไม่รู้เลย นี่ไงคือเหตุผลนะ เราอยากจะ คือ อยากจะให้ชาวบ้านเขารู้ด้วยอยากจะให้ สังคมเขารู้ด้วยว่า ผิดแบบไหนถูกยังไงถูกไหมล่ะมันเป็น พูดง่ายๆมันเป็น ความรู้นะเรื่องนี้นะมันเป็นองค์ความรู้ไงว่าผิดตรงไหนถูกยังไงแล้วคนที่เป็นระบบเนี่ยเขาจะสอนให้เลยว่าอันนี้ถูกนะอันนี้ผิดนะพี่นะอันนี้อย่าทำนู่นนะมันมีความรู้ทั้งนั้นเลย FC ใครที่รู้ว่ามันผิดแล้วก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง มันโอเคมากแล้วแอดว่า ถ้าเปิดเผยอ่ะ นะเขาก็ไม่มีกั๊กอยู่แล้วเขาก็บอกทุกอย่างไม่มีกั๊กอันไหนผิดอันไหนถูก แต่ถ้าเขาไปคุยกันเองเนี่ยแอบคุยกันเนี่ยเราจะรู้ไหมล่ะว่าอันไหนผิดถูกถูกไหมล่ะเราก็ไม่รู้เราก็ต้องนั่งงอรอเขาน่ะชะเง้อเขา ก็เลยไม่รู้เลยว่าเอาสรุปแล้วมันคืออะไรเนี่ยแบบครั้งที่แล้วเนี่ย ต้นป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าเอาสรุปแล้วมันเป็นแบบไหนยังไงอ่ะก็เงียบไปเลยนะ <laughs> เงียบไปเลย ก็เลยไม่รู้เรื่องเลยนี่มันรอเป็นปีแล้วเนี่ย นะเห็นไหมแต่ถ้าแบบครั้งก่อนเห็นไหม อ้าวเราเห็นนี่โอ้เขาเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปเข้าไปขัดแย้งหรือไปอะไรนะก็ฟังเขาอย่างเดียวแค่ฟังแล้วก็ไปฟังเนี่ยเป็นสักขีพยานว่างั้นเถอะ แค่เป็นสักขีพยานว่าโอ้ เขาสืบเขาสอบเขาก็อย่างนี้แล้วเขาพูดแบบนู้นแบบนี้ใช่ไหมอ๋อก็ เราก็ฟังเขาเป็นเอาไว้เป็น องค์ความรู้ไม่มีอะไร แล้วเราก็รู้แล้วว่าสรุปแล้วคืออะไรเพราะเราติดตามไปยันสภ.เลยติดตามไปที่นู่นเลย ว่าเขาดำเนินการจริงหรือไม่ยังไงเขาก็ดำเนินการจริงนะ เอกสารเพียบเป็นปึกๆเลย ส่งต่อไปเห็นไหมมันเป็นขั้นตอนเลย พอหมดจากภาระตรงนั้นแล้ว ขั้นตอนตรงนั้นน่ะคุณจะส่งเรื่องราวขึ้นไปข้างบนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ตรงนั้นน่ะถือว่าถึงมือคุณแล้วเห็นไหม ถึงมือคุณแล้วอันนี้แหละ มันช้าไม่ได้แล้วมันก็ตาม step เลยคันนี้ เริ่มเดินเครื่องเป็นตาม step เลยแต่ครั้งที่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่า step อยู่ตรงไหน FC ไอ้ก็ยังงงเลยนานเหลือเกิน <laughs> ก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าเอ้าแล้วสรุปแล้วมันคืออะไร เงียบกริบไปเลย เงียบนะจริงๆนะเงียบมาก ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เหมือนกับครั้งก่อนอ่ะที่อันแรกอ่ะครั้งก่อนอ่ะ ให้ทางนี้เขาทำเองถูกไหมล่ะโอ้โหรอไปเหอะยาวเลย <laughs> รอไปเหอะยาวเลย นานมาก นาน จนผิดสังเกตอ่ะ นานเกินไปไง แล้วเขาก็เอามาโชว์เห็นไหมล่ะโชว์ยันโชว์อะไรให้ดูเห็นไหมล่ะโอ้มียันแล้วเว้ยมีนู่นมีนี่เห็นไหม กรีดกราดเหลือเกินกรีดกราดเหลือเกินนะครับ เรียกว่าร้องเสียงดังระงมเพียงจิ้งหรีด นะแต่พอระบบมาระบบใหญ่ลงมาแค่นั้นแหละวันเดียวรู้เรื่องเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จสัตว์เลย เร็ว แล้วก็ เป็นเหตุเป็นผลเร็ว ตรงไปตรงมาเห็นไหม ชัดเจนไหม ผิดถูกเขาก็ดำเนินการเขาได้ เขาให้ดำเนินการอยู่แล้วล่ะ ถ้ามันไม่เข้าข้อหรือไม่เข้าในระบบเขาเนี่ยเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้ว เขาก็ปัดตก ปัดตกไป ถ้าอันไหนมันเข้าเขาก็เอาเข้ามาสู่ระบบ สู่ขั้นตอน ต่อไปเป็นอย่างนั้นนะ FC นี่แหละ ก็ขอติดตามต่อไป FC นะแอดว่างานนี้แหละบันเทิงแล้วล่ะ แล้วก็คนจะลงมากันเยอะแยะมากมาย เราก็เฝ้าแต่ดูว่า เขาจะทำแบบเดิมไหม เขาคงไม่ทำแบบเดิมหรอกถ้าส่วนกลางลงมานะไม่ทำเขาจะทำแบบ ครั้งก่อน ให้มันชัดเจน เพราะว่าทุกอย่างให้ไปหมดแล้ว FC ให้ไปหมดแล้ว ให้ครบไปหมดแล้ว ก็อยากได้อะไรก็ให้หมดแล้วถ้าที่มีว่างั้นเถอะเขาก็ให้กันไปหมดแล้วเราก็รู้ว่าโอ้เขาให้ไปหมดแล้วนี่ เหมือนกับที่เราเห็นนั่นแหละเราเห็นในนั้นเลย ในภาพบรรยายของเขาเลยนะครับเราเห็นแบบนั้นก็คือแบบนั้นนั่นแหละ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไง <coughs> ไม่มีบิดหรอกนะครับคุณ จักรพงศ์นะครับผม <coughs> คอยดูนะครับว่าเขาจะมีการ ต่อสู้ยังไงแบบไหนนะครับ กับ มีคลิป มีคำบรรยายนะครับ มีครบทุกอย่าง กับ ภาพถ่ายใบเดียว นะ <laughs> เป็นภาพถ่ายใบหนึ่งให้เห็นนะครับ ชัดเจนไหม อันไหนที่จะฉมังกว่ากันอันไหนที่จะศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน นี่ FC ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ FC เนาะ เราได้ชมกันแน่ งานนี้นะครับ แอดว่าน่าจะเป็นช่วง กลางๆสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับช่วงกลางๆสัปดาห์นี้หรือไม่ก็ ปลายสัปดาห์นี้ ปลายสัปดาห์นี้ก็จะเป็นวันศุกร์วันพฤหัส นะเดาๆนะเดาๆนะ FC นะเดาๆนะ ไม่ได้ปักหลักไม่ได้มั่นใจเพราะแอดไม่รู้หรอกแอดก็เดาๆ <coughs> ไม่พฤหัสหรือศุกร์ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ คาดเดานะไม่แน่ก็อาจจะกลางสัปดาห์ <laughs> ก็เป็นไปได้หมดละมีโอกาสเป็นไปได้หมด แต่เขาบอกว่าเป็นสัปดาห์นี้ก็คือน่าจะประมาณนี้นะ หรือไม่ก็อาจจะเลื่อนสัปดาห์หน้านะ แต่ถ้าเป็นเลื่อนสัปดาห์หน้าเขาก็บอกสัปดาห์ต่อไป แต่ก็ไม่ได้พูดว่าเป็นสัปดาห์ต่อไป ก็เป็นสัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์นี้ ก็จะเห็นนะครับ เห็นการขยับเขยื้อน เห็นการเคลื่อนไหวนะ เคลื่อนไหวว่าที่นี่เคลื่อนไหวยังไงแบบไหนนะครับ แต่คิดว่าเขามีประสบการณ์เยอะแล้วล่ะ เขาก็คงไม่ได้คิดอะไรหรอก นิ่งๆ นะ ไม่เคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้น นิ่งๆ เงียบๆ <laughs> เป็นไปได้นะ FC นะ นิ่งๆ เงียบๆ ไม่มีอะไร แบบนั้นอ่ะ เราก็รอลุ้นกันไป แต่ยังไงเนี่ย ป้ายเนี่ย แอดว่าเนี่ย ป้ายก็มีโอกาสมานะ ถ้าดำเนินการมาเนี่ย ป้ายก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรือหลังจากลงแล้ว ป้ายก็อาจจะมาปัก ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าถามว่าต้องปักไหม ถ้ามันมีมูลเหตุ มีมูลอ่ะ มันต้องปักครับ มันเป็นขั้นตอนของเขา ยังไงก็ต้องปัก ปักมันแสดงให้เห็นว่า มันมีเกิดพิพาทขึ้นมาแล้วนะ เกิดการพิพาทขึ้นมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ธรรมดา เห็นไหมล่ะ เป็นการพิพาทขึ้นมา ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวได้ดูกันนะครับ FC ว่าคืออะไรยังไงนะครับ ตรงไหน เราก็ได้เห็นครับ ยังไงก็รอใช่ไหม ก็ต้องรอแหละ เพราะว่ามันไม่นานแล้วนี่นะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนแค่นั้นเอง แค่นั้นต้องคิดแค่นั้นนะ ไม่รู้วันไหน แต่ว่ามีแน่นอน มีลงมาแน่นอน เพราะว่าเขาเห็นว่าไม่ขยับไหม ไม่ขยับเขยื้อนมานานแล้ว ถ้ามาพร้อมเพรียงกันเนี่ย เขาก็จะได้เห็นว่า อ๋อ มาพร้อมเพรียงกันแล้วนะ มาพร้อมเพรียงกันแล้วนะ หน่วยงานนี้ก็มา หน่วยงานนู้นก็มา มาพร้อมเพรียงกันแล้วไง ก็จะได้ลงทีเดียวไง พื้นที่ ตรวจสอบทุกพื้นที่ที่มีปัญหา ที่มีประเด็น จัดงานพร้อมกันนะครับนะ <laughs> ก็ว่ากันไป